ค่ะเปิ้ลจะพามาเยี่ยมที่ชมที่ดินนะคะคลองแปดธัญบุรีปทุมธานีนะคะสำหรับโครงการคลองแปดของเรานะคะตอนนี้ว่างแค่สองแปลงนะคะคือแต่ก่อนก็คือแปลงละหนึ่งไร่นะคะตอนนี้เรามาแบ่งเป็นแปลงละจากหนึ่งไร่ค่ะมาแบ่งเป็นสองร้อยตารางวานะคะว่างแปลงที่แปดนะคะแปลงที่ แปดจุดหนึ่ง และ แปดจุดสอง นะคะเนี่ยนะคะเริ่มจากหมุดนี้เลยนะคะนี่ค่ะ แปดจุดหนึ่ง นะคะสองร้อยตารางวาตารางวาละตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียงแค่แปดร้อยเมตรนะคะจะเข้ามาถึงยังที่ดินของเรานะคะอยู่ใกล้กับสหการประมูลนะคะอยู่ใกล้กับสหการประมูลตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของแปลงที่แปดจุดหนึ่งนะคะนี่ค่ะสองร้อยตารางวานะคะต่อไปก็จะเป็น แปดจุดสอง นะคะ แปดจุดสอง นะคะ แปดจุดสอง ก็สองร้อยตารางวานะคะเนี่ยค่ะแปลง แปดจุดสอง นะคะสองร้อยตารางวานะคะอยู่ใกล้กับตลาดนัดคลองแปดค่ะตลาดนัดคลองแปดด้านตรงข้ามนี่ก็คือจะเป็นรังสิตการ์เด้นนะคะรังสิตการ์เด้นนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของแปลงที่ แปดจุดสอง นะคะสองร้อยตารางวานะคะสำหรับโครงการที่ดินของเราที่ดินแบ่งขายของเรานะคะผ่อนได้ห้าปีนะคะผ่อนกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะทำสัญญาซื้อขายวางเงินดาวกับเราเรียบร้อยนะคะท่านก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ จุดที่ดินสิ้นสุดด้านหลังหนูธงสีเหลืองๆด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะว่างแค่สองแปลงนะคะที่คลองแปดธัญบุรีปทุมธานีนะคะนะคะทำอะไรได้บ้างเลยค่ะสร้างบ้านได้ทำธุรกิจได้นะคะตรงนี้ซื้อไว้เก็งกำไรได้ค่ะเหมาะมากค่ะอนาคตรถไฟฟ้ามาถึงนะคะเป็นจะบอกให้นะคะรถไฟฟ้าจะมาถึงที่คลองแปดนะคะต่อไปแปลงด้านหน้าของเราเนี่ยค่ะเขาก็ขายแพงกว่าเราเยอะนะคะตารางวาละหมื่นห้านะคะของเราตารางวาแค่ เก้าพันห้าร้อย เองนะคะ แปดจุดหนึ่ง และ แปดจุดสอง นะคะยังว่างอยู่นะคะแปลงละสองร้อยตารางวานะคะเนี่ยค่ะเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกก็เพียงแค่แปดร้อยเมตรนะคะนู่นถนนเข้ามานะคะมองไกลๆก็จะเห็นรถวิ่งนะคะตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะยังว่างแปลงที่แปดนะคะสนใจรีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้านะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ